กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online สี่ นะครับ วันนี้เราอยู่กับการจัดฟูลทีม Real Madrid ครับผมด้วยงบ สองแสน เอ็ม ครับ ต้องบอกก่อนเลยครับผมนะสำหรับทีม Real Madrid เนี่ยตัวนักเตะเก่งๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับเผลอๆผมคิดว่าจัดผู้เล่นแบบไม่ซ้ำนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยผมคิดว่าได้ประมาณ สองสาม ทีมเลยนะครับเพราะผู้เล่นเก่งๆเนี่ยเยอะมากครับวันนี้ผมเลยคิดว่าผมจะจัดตามที่ผมชอบแล้วก็คิดว่าเล่นง่ายสำหรับผมนะครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูนักเตะของเรอัลมาดริดก่อนนะครับทุกคนเยอะมากๆจริงๆคุณผู้ชมนะครับตั้งแต่กองหน้ายันผู้รักษาประตูนะครับเราสามารถแบบจัดทีมโดยไม่ซ้ำได้เลยนะครับตัวแบบเยอะมากครับผมนะอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะเป็นตัวที่ผมชอบแล้วก็คิดว่าเล่นง่ายเท่านั้นนะครับใครที่มีความคิดเห็นต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้และนี่เลยครับคุณผู้ชมครับฟูลทีมเรอัลมาดริดงบ สองแสน เอ็ม ที่ผมเลือกครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละตำแหน่งกันครับผมนะเริ่มจากผู้รักษาประตูครับผมผมใช้เป็นเคเลนาวาสนะครับก็ผมใช้เป็นบวกเจ็ดนะรู้สึกว่าถ้าเป็นบวกแปดเนี่ยมันจะเปลืองงบไปนะครับก็เลยใช้มาเป็นบวกเจ็ดนะครับต่อมาที่แบ็คสองข้างครับผมนะแบ็คขวาผมใช้เป็นฮาคิมี่นะครับผมใช้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ยู ครับผมนะราคาไม่ได้แรงเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็แบ็คสองข้างเนี่ย เอฟ พี สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ นะครับเพราะว่าตอนนี้เกมเราเนี่ยมีการปรับ เอฟ พี อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ตัว เอฟ พี เจ็ด เอฟ พี แปด เพื่อลด เอฟ พี แล้วนะแต่ถ้าใครที่แบบเน้นหนักก็อาจจะต้องใช้อยู่นะครับแบ็กซ้ายผมใช้เป็นเมนดี้ครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่ายังเล่นได้นะครับใครมีงบก็ขยับขึ้นมาบวกแปดผมว่าเก่งเลยนะโอ้แต่ราคานี่ก็แอบแรงนิดนึงนะผมใช้เป็นปี ยี่สิบสอง ยูนะครับมาดูเซนเตอร์สองคนครับผมผมใช้เป็นราฟาเอลวารานตัวนี้เก่งมากนะครับได้ทั้งฟูลแมนยูครับผมนะที่ปัจจุบันอยู่นะครับแล้วก็ได้ทั้งฟูลเรอัลมาดริดคุณผู้ชมครับเก่งจริงๆครับสำหรับปี บี ที บี นะไม่มีอะไรต้องสาธยายด้วยครับผมนะนี่ไม่ใช่ปีท็อปด้วยนะคุณผู้ชมครับสำหรับวารานครับยังมีปีท็อปครับผมนะยังมีปีที่แบบเป็นบวกแปดอะไรต่างๆนานาอีกเยอะแยะขนาดไม่ได้จัดตามความชอบคุณผู้ชมครับทีมนี้ผมยังรู้สึกว่าเก่งเลยนะฮะวารานเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับก็สามารถตั้งรับได้นะครับอีกตัวหนึ่งผมใช้เป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับตอนแรกผมว่าจะใช้เป็นตัว ยี่สิบ ยู นะแต่คิดไปคิดมาก็จัดเป็นบวกห้าแล้วก็ให้มันเก่งไปเลยแล้วกันนะครับก็เลยหยิบมาเป็นทางด้านของ ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง ตัวนี้ก็เก่งมากครับเออลืมบอกไปคุณผู้ชมครับผมนะวันนี้เราจะเล่นกลางรับหนึ่งคนปกติแผน standard แผน meta ทั่วไปเนี่ยจะเป็นกลางรับสองคนนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากได้มาดริดที่มันบุกแบบมันๆหน่อยนะครับผมเลยใช้เป็นทางด้านของเอเซียงครับผมนะเป็นกลางรับยืนไว้คนหนึ่งนะซึ่งเอเซียงที่ผมเลือกก็เป็นปี บี ที บี ครับผมนะราคาไม่ได้แรงเลยแต่เหนียวมากสำหรับเกมรับนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน เอ็ม เท่านั้นเองครับเกมรับผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูเกมรุกกันบ้างครับผมนะเริ่มจากกลางรุกผมใช้เป็นกลางรุกสองคนเลยนะครับใช้เป็นทางด้านของกาก้านะครับผมนะตัวนี้ก็เก่งนะครับใช้ได้ยาวๆครับผมนะสำหรับกาก้าตัวนี้นะครับราคาประมาณ สองห หมื่นนะครับสามารถตั้งรับได้นะครับซีเนดีนซีดานครับผมนะซีดานเนี่ยผมใช้เป็นปี บี ที บี ครับที่จริงจะมีซีดานที่ราคาถูกกว่านี้ก็คือซีดานปีแคปนะแต่ผมรู้สึกว่าโหไหนๆก็ขนาดนี้แล้วอะเอา บี ที บี ไปเลยแล้วกัน นะครับตอนที่ผมซื้อเนี่ยรู้สึกว่า สามหมื่น คุณผู้ชม สามหมื่น นะเออแต่ตอนนี้ราคาอยู่แค่ สองหมื่นสามพัน อันนี้ตั้งรับอะเนาะคุณผู้ชมมาดูปีกกันบ้างครับปีกซ้ายครับผมผมใช้เป็นเอเดนอาซาครับผมนะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ราคาเรียกได้ว่าต่ำเตี้ยเรียดินมากคุณผู้ชมนะครับด้วยความที่เขาเพิ่งแจกการ์ดทางด้านของ อี บี เอส บวกห้ามานะครับราคาอาซาก็เลยแบบตกมาจาก แปดเก้าพัน ก็ผมนะมาเหลือ ห้าพัน นะครับก็เลยหวานเจี๊ยบเลยทุกคนครับปกติผมจะซื้อในราคาประมาณ แปดเก้าพัน นะผมจำได้นะครับแต่ตอนนี้ราคาถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะหรือใครที่มีงบเยอะๆก็แนะนำกระโดดเป็นแบบ เอช จี ไปเลยนะครับเก่งแน่นอนนะครับส่วนปีกขวาครับผมนะผมใช้เป็นโรดิโก้นะครับผมนะโรดิโก้ตัวนี้ผมถือว่าเก่งในระดับหนึ่งนะอาจจะแบบไม่ได้เก่งเวอร์วังอลังการทุกคนครับแต่สำหรับผมเนี่ยกับราคาไม่เกิน สองหมื่น เอ็ม เนี่ยผมว่าผ่าน นะครับสำหรับโรดิโก้ตัวนี้ครับผมนะทีมนี้อาจจะไม่มีเวเนซิอุสนะฮะทุกคนครับใครที่เชียร์เรอัลมาดริดปีปัจจุบันก็กราบขออภัยนะครับเพราะว่าเวเนซิอุสเนี่ยตอนแรกผมจะเอาอยู่แต่ราคามันแรงเกินนะครับขั้นต่ำน่าจะประมาณ สี่ห้าหมื่น ได้ครับตัวที่ผมคิดว่าเฮ้ยน่าเล่นจริงๆเนี่ยแสน เอ็ม นะครับสำหรับเวเนซิอุสผมไม่สามารถจริงๆนะครับหรือว่าสายมาดริดบางคนก็อาจจะชอบหลุยส์ฟิโก้อะไรเงี้ยก็สุดแล้วแต่ครับผมนะแต่ผมเลือกเป็นทางด้านของโรดิโก้แล้วกันนะครับภาพจำเรอัลมาดริดเนี่ยเราอาจจะชินกับอ่าฮูโก้ซานเชสเนาะที่เราเห็นบ่อยๆครับผมนะมีลาอูครับผมนะมีโรนัลโดอะไรอย่างนี้ทุกคนครับแต่อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมมองข้ามเลยครับผมก็คือรุดฟานนิสเตอรอยครับใครที่ชอบกองหน้าสไตล์วิ่งทะลุช่องหาช่องดีๆคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับผมถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกครับผมนะให้นึกถึงเฟร์นันโดตอเรสนะครับตัวนี้จะเล่นรูปแบบเดียวกันครับผมนะก็คือวิ่งตัดวิ่งทะลุช่องแบบเดียวกันเลยนะครับแต่สำหรับใครที่อาจจะอยู่แรงสูงครับผมนะไม่ถนัดแบบแทงทะลุช่องเพราะแรงสูงๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้แทงใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับแนะนำเป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ แล้วกันนะครับและนี่เลยครับผมนะสำหรับฟูลทีมเรอัลมาดริดของเราครับผมนะจัดทีมแล้วก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบครับผมนะสำหรับแผนนี้อาจจะกลับมาเล่นแผนเป็นกลางรับสองคนได้ครับแต่คุณผู้ชมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับไม่กาก้าก็ซีดานนะครับแล้วก็เสริมเป็นอีกหนึ่งตัวครับผมนะไม่ว่าจะเป็นโทนี่โคสนะครับหรือว่าเป็นชาเบ้อลอนโซก็ได้นะผมเป็นไอคอนก็ได้นะเราจะได้รู้สึกว่าเราเล่นรับได้อยู่ครับหรือว่าจะเล่นตัวอื่นแบบที่มันเป็นปีปัจจุบันก็ได้นะครับจะยืนเป็นทางด้านของโชอาเมนี่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับทีมเรอัลมาดริดเนี่ยนักเตะเนี่ยมีเป็นร้อย นะครับสามารถจัดแบบไม่ซ้ำได้ สามสี่ ทีม แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูไฮไลท์ในเกมครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ที่ Channel NagsTV ด้วยแล้วกันครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้จัดทงจัดทีมแบบนี้ทุกคนครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่น full team อะไรจัดทีมไหนครับผมนะ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าเป็นทีมที่ผมยังไม่เคยจัดแต่ว่าเฮ้ยน่าสนใจอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะเอามาจัดให้แล้วกันครับผมนะสำหรับ full team นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่นกันนะครับผมนะผมจะแยกเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ มีไม่เยอะครับผมนะสำหรับ full team นี้นะครับ ในงบ สองแสนจัด full team นี้ผมรู้สึกว่าเล่นค่อนข้างง่ายทุกคนครับ ด้วยความที่เกมรุกเนี่ยบุกค่อนข้างที่จะมัน การวิ่งหาช่องของกองหน้าเนี่ยผมคิดว่าดีมากๆนะครับทุกคน ส่วนเรื่องการจบสกอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมครับ แนวรุกเราเนี่ยเรียกได้ว่ายิงได้ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะบิ้วเกมขึ้นมาเปิดโหม่งยิงไกลครับผมว่าเข้าทำได้ทุกรูปแบบจริงๆสำหรับทีมนี้ครับ โดยเฉพาะที่เราทุ่มไปกับทางด้านของรุดฟอนิตรอยนะครับตัวนี้ในราคา เจ็ดแปดหมื่นเนี่ยผมว่าคุ้มนะคุณผู้ชมนะครับแต่บอกก่อนนะครับว่าผมได้รุดในราคาแค่ประมาณ หกหมื่น นิดๆนะทุกคนนะไม่ถึงราคาต่ำตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็แนะนำไปเลยครับโดอ้วนนะครับผมว่าเล่นง่ายสุดแล้วและผมคิดว่าควรจะมีติดทีมไว้ครับผมนะสำหรับใครที่ทำฟูลมาดริดเนาะแนะนำเอามาเป็นตัวสำรองหรือว่าสลับกันลงก็ได้ครับผมนะหรือจะยืนเป็นหน้าคู่เลยก็ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับสุดแล้วแต่คุณผู้ชมครับนักเตะมาดริดมันเยอะจริงๆครับผมนะจะเอาใครมาแทนใครผมว่าไม่น่ามีปัญหาอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมเอามาแล้วคุณผู้ชมชอบหรือเปล่าเท่านั้นเองครับข้อดีก็ไม่น่ามีอะไรทุกคนครับแค่นี้มันก็มันก็ครบแล้วนะครับสำหรับแนวรุกนะทำได้ทุกรูปแบบนะครับอย่างที่บอกนะครับผมนะยิงยังไงก็ได้ยิงไกลอะไรเงี้ยผมก็ว่าได้ทุกตัวนะครับเพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับ มาดูข้อเสียกันบ้างครับผมนะด้วยความที่ผมเล่นกลางรับตัวเดียวด้วยครับแล้วก็ประกอบกับผมเป็นคนที่เล่นรับไม่เก่งทำให้หลายๆเกมผมก็จะโดนเจาะบ่อยโดนยิงไกลบ่อยเพราะว่าผมเอากลางรับเอาเอสเซียงเนี่ยไปปิดไม่มิดพอไปปิดปุ๊บเขาก็จะส่งตัวหนึ่งพื้นที่มันก็จะโล่งนะครับทำให้ในเกมรับเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับแต่ผมมีวิธีแก้ให้ครับผมนะสำหรับใครที่ชอบเกมรุกแบบนี้นะครับแนะนำเล่นสองแผนละกันคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปครับผมนะคุณผู้ชมอาจจะต้องหยิบทางด้านของโทนี่โค้ชครับหรือว่าชาบี้อลอนโซ่ครับผมนะชูอาเมนี่อะไรเงี้ยนะครับจูดเบลลิงแฮมอะไรเงี้ยหรือว่าหยิบใครก็ได้ที่มันสามารถเล่นทั้งรุกและก็รับมาคอสโรเยนเต้คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งตัวที่แนะนำครับผมนะได้ทั้งรุกทั้งรับเนาะอาจจะต้องหยิบไอ้พวกผู้เล่นแบบเนี้ยคุณผู้ชมมาอยู่ในทีมมันจะได้ช่วยในด้านของเกมรุกแล้วก็เกมรับครับผมเวลาเราเล่นบุกก็เน้นเป็นแผนรุกไปครับเวลาเราเสียบอลก็สวิปกลับมาเป็นแผนรับก็คือเล่นกลางรับสองตัวนะครับก็จะถอยตัวนั้นครับผมนะมาช่วยเกมรับอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถถูถูไถๆไปได้ครับผมถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบนี้นะเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะสำหรับฟูลทีม Real Madrid ในงบ สองแสน เอ็ม นะครับส่วนตัวก็อย่างที่บอกครับตัวนักเตะมันเยอะนะครับผมนะจะจัดในรูปแบบไหนก็ได้ขอให้เจ้าของทีมหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยชื่นชอบแล้วกันก็อยากให้ผมจัดทีมอะไรก็ผมอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้ครับคลิปนี้ประมาณนี้คุณผู้ชมครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ